สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อะไรคะเนี่ยขาหมูนะคะ ขาหมูเยอรมันนะคะ นี่ขาหมูเยอรมันจริงๆนะเนี่ย จะทำอะไรกินดีนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะ ดูก่อนว่าจะทำอะไรดี ทั้งต้มทั้งอะไรก็ทำมาหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร คิดไม่ออกเลยจริงอะ ต้มยำก็ทำมาแล้ว ต้มขาหมู แล้วก็ต้มพะโล้ทำมาหมดแล้ว แล้วจะทำอะไรดีนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะ ดูก่อนนะคะ อืม เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ นี่นะคะ ใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะคะ นี่นะคะ สุดยอดสุดยอด ไข่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก ดี